คุณพ่อของเขาเองเนี่ยฮะระดับพ่อก็เป็นระดับนักการเมืองใหญ่เหมือนกันก็ออกมาอธิบายนะฮะเหมือนเดิมก็คือว่าโดนเบียดก่อนหลวงพ่อครับ ระหว่างโดนเบียดก่อนแล้วต้องไปเบียดเขาที่หลวงพ่อคิดว่าไงครับ
ตาต่อตาฟันต่อฟัน มันไม่มีวันจบอุฝ่ายนู้นนะเขาบอกยกมือไหว้ขอโทษแล้วนะ รีบขอโทษไวๆแล้วนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมให้อภัยเร็วๆกับเบียดรถมาปึ้งเลยแล้ว ที่โครงลาวเลยนะเพราะคนขับอายุ50 กว่า
ก็เห็นว่าต้องเข้า ICU ก่อนละ
ใช่
นะเอาตรงนะข่าวนี้นะถึง คือจะเรียกว่าโชคดีก็คือตอนนี้ไม่ได้เสียชีวิต แต่พอไม่ได้เสียชีวิตบ้านเราต้องพูดตรงนะก็ไม่เสียชีวิตที่ถือว่าเป็นโชคดีแล้วฮะก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เท่าที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าการที่เป็นข่าวแค่นี้เดี๋ยวมันจะไฟไหม้ฟางแล้วก็หายไปหลวงพ่อ
แต่คราวนี้ เชื้อมันแรง ผู้ที่ก่อเป็นคนที่ได้อยู่ในฐานะ เป็นคนที่มีหน้ามีตามีเกียรติมีศักดิ์ศรี ถ้าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคนฐานะดีและยังจะลงสมัครอะไรต่ออะไรอีก มันก็ต้องบอกกันว่า รับไม่ได้ เชื่อว่าไม่มีใครรับได้ งานชิ้นนี้เป็นชิ้นโบดำของคนกระทำ
ครับ อันนี้ก็เผอิญนะเอาเราไม่พูดการเมืองว่าอยู่พรรคไหนแล้วกันแต่คุณไปดูเองก็พอจะรู้แล้วฮะว่าอยู่สายพรรคไหนอันนี้ก็เดือดร้อนนิดนึงเอาเป็นว่าคนที่จะมาแบกกันจะมาเชียร์กันนี่ก็เหนื่อยนะ ก็เหนื่อยนิด
ขอให้มีสมองเลือกคนหน่อย ถ้ามีข่าวอย่างนี้อย่างนี้แล้วยังดันทุลังเลือกเข้าไปอีก คุณเหมือนซ้ำเติมประเทศไทย ให้เป็นคนเรียกว่าที่พูดคำเดิมอะ คนรวย นอนบ้าน คนจนนอนคุก คนอย่างนี้ ยังนอนบ้านสบายหลับสบาย ก็ เจริญเจริญ
ว่าเวลาเกิดเรื่องแบบนี้สิ่งที่มักจะตามหากันนะก็คือหลักฐานเพราะว่าครั้งที่มันพูดยากรถทุกคันเนี่ยมันจะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะมีกล้องอยู่หน้ารถเขาก็เอากล้องนั้นมาลงกันปรากฏว่า
กล้อง
ก่อนหน้าที่จะเข้าไปเบียดนะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยก็มีการปาดหลายเลนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมาพูดเรื่องปฏิเสธเนี่ยมันยากกว่าเมื่อก่อน
ใช่
มันยากกว่า
แต่นี้ก็มีการขอโทษแล้ว ก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวแล้ว ไม่คงไม่มีเจตนาที่อยากจะทำอย่างนั้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ลดลาวาศอก
แต่หลวงพ่อฮะหลวงพ่อเห็นข่าวใช่ไหมแต่ทางหลวงนะใช้ว่าตำรวจทางหลวงเนี่ยออกมาให้ข่าวในประมาณว่าก็เป็นการที่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งเพราะมันมีการเบียดไปเบียดมาดีไม่ดีจะออกแนวประมาทร่วมกันนะหลวงพ่อ
ประมาทร่วมมีเปอร์เซ็นต์เยอะ ที่ทางออกของตำรวจที่ไม่ค่อยจะตรงไปตรงมา
ครับ
แต่งานเนี้ยแต่มาเห็นเลยการเบียด เอาท้ายปัดแรงอย่างเงี้ยไอ้คนขับเนี่ยก็ต้องกระแทกนู่นแทกนี่ เจ็บพอสมควร
คือหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแต่ผมจะถามหลวงพ่อในประเด็นนี้หลวงพ่อเวลาขับบนท้องถนนนะ มันก็มีอารมณ์ แล้วคนขับรถในเมืองไทยเนี่ยมันเยอะจริงๆนะเพราะมันมีเยอะจริงๆมันทุกวันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ง่ายๆเลยหลวงพ่ออยากพูดเรื่องตรงนี้ยังไงบ้างเพราะคนขับรถเนี่ยเยอะจริงๆหลวงพ่ออยากพูดเฉพาะประเด็นนี้ยังไงดี
ใช่ ยังไงก็เราจะต้องมีชีวิตอยู่บนท้องถนน อย่าให้ถนนเป็นที่ฝังศพ หรือเป็นถนนเป็นที่ก่อคดีเลย ไม่ใช่ออกจากบ้านขับรถไป ไม่ตายก็ต้องเป็นคดี อย่างนี้มันไม่ถูกแล้ว เราต้องระวังไปให้เต็มที่ ฝึกใจให้ดีว่าถ้ามีเรื่องขึ้นมาเราจะทำใจยังไง งานนี้ไม่ทำใจเลยแต่จะทำคู่กรณี ถ้าจะทำคู่กรณีมันไม่มีวันนะเขาบอกคนเนี่ยนะ จะเอาชนะคนเนี่ยมันไม่มีวันจบเดี๋ยวมันมีคนมาทำให้เราต้องแข่งเอาชนะอยู่เรื่อยแต่ถ้าหากว่า ถือหลักที่ว่า ยอมแพ้คน แต่เอาชนะกิเลส ไอ้นี่จะเอาชนะคนแต่พ่ายแพ้กิเลส มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่คนเราตั้งหลักตั้งธงฟันธงไว้ว่าจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ตาต่อตาฟันต่อฟัน มันก็ต้องเจอแบบนี้ บาดเจ็บล้มตาย เป็นคดีกันไป และที่สำคัญ มันจะสร้าง สัญชาตญาณ ก้าวร้าวรุนแรง ไม่ให้อภัย ไอ้คำว่ารีบขอโทษไวๆให้อภัยเร็วๆเปลวนรกจะได้ไม่เผาอกเผาใจ เดี๋ยวนี้เปลวนรกลุกท่วม หัวท่วมใจ เพราะเดือดดาลเครียดแค้นจริงชัง ไม่ยอม ให้อภัยได้ไม่ได้ไม่เอา ให้ได้ก็ไม่ให้ แต่จะเอาแค้นเอาคืน มันก็ต้องเป็นอย่างนี้
ครับทีนี้หลวงพ่อเวลาคนที่ขับรถอยู่นะผมก็เป็นคนขับรถคนหนึ่งเหมือนกัน เวลาเราขับรถอยู่เนี่ยแล้วเราเจอสมมติเราเจอแบบ ปาดกันเงี้ยปาดหน้าเราเนี้ย มันก็อาจจะรู้สึกนิดหนึ่งนะว่าคุณขับยังไงอันนั้นเรื่องหนึ่ง อันที่สองเสียศักดิ์ศรีไหมเนี่ย <laughs> หรือว่าเราจะเตือนคนขับรถยังไงดีเอาคนขับเองเลยเตือนในรถตัวเอง
มัน ศักดิ์ศรีของมนุษย์ต้องรู้ว่ามันคือที่ไหนอยู่ที่ไหน พุทธเจ้าบอกว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์คือ สกัดความโลภความโกรธความหลงได้ยับยั้งได้นี่คือศักดิ์ศรี แต่ไอการศักดิ์ศรีทุกวันนี้มันเป็นความมืดในสีขาว ถ้าเอาชนะไอ้เขายับเยินให้เขาพ่ายแพ้นี่คือศักดิ์ศรีของเรา นั่นเป็นศักดิ์ศรีที่ขออภัย ศักดิ์ศรีของคนโง่ ศักดิ์ศรีของคนฉลาด ต้องทำให้เรื่องจบ ไม่บานปลายไม่ลุกลาม สงบระงับจบลงด้วยดี อย่างนี้เขาเรียกคนมีศักดิ์ศรี ไม่พ่ายแพ้ต่อกิเลสง่ายๆ พ่ายแพ้ต่อกิเลส แล้วเอาชนะคน แล้วคนในโลกมันมีกี่คน ต้องเอาชนะไปเรื่อยๆมันต้องมีวันพ่ายแพ้ยับเยินไปสักวันหนึ่ง
เพราะว่าถ้าผมพูดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยแล้วเป็นวิธีการแก้แบบเนี้ยมันต้องกลับมาแก้ที่คนขับถูกไหม
แน่นอนเลยคนขับก็ต้องระมัดระวัง เรามีเพื่อนร่วมทางนะไม่ใช่มีเราคนเดียวทั้งถนน นั้นจะต้องระวังอะไรบ้าง ระวังรถ ของเพื่อนใช้ร่วมทาง ระวังเหตุที่มันเกิดเฉพาะหน้า เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย และแก้ข้างในด้วย แก้ปัญหานอกก็แก้ไปแต่แก้ข้างในก่อน ข้างในก่อนคือห้าม อย่าให้ผุนผันพันแล่นให้หนักแน่นเยือกเย็นต่อปัญหานี้ไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยจบลงด้วยดี
หลวงพ่อเดี๋ยวเวลาขับรถนะสมมติ เรื่องกฎกติกามารยาทรวมทั้งการได้ใบขับขี่นี่สำคัญนะขับไปแก้ตรงนั้นใช่ไหมหลวงพ่อผมจะไล่ฟังว่าสมมติผมขับรถอยู่เนี่ยแล้วเป็นคนนั่งข้างๆผม ระหว่างขับรถไปก็จะเห็นสี่แยกไฟแดง แล้วมันขึ้นไฟเหลือง คนข้างๆชี้ว่าไฟเหลือง คำถามคือเราคิดได้สองแบบฮะ แบบแรกคือเดี๋ยวแดงแล้วนะต้องรีบไปฮะ
รีบไป
กับอีกอันหนึ่งก็เหลืองแล้วควรจะหยุด อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะพูดแล้วเหมือนตลกแต่ว่าจริงนะหลวงพ่อเวลาพูดเสร็จปั๊บ
ใช่ บางคนนะ
จะเอาไงดี
รีบไปรีบไปเอารีบไปก็ก่อน
จริงๆแล้วคือมันก็ต้องควร
ใช่
จะรู้ว่าไฟเหลืองคือระวังควรจะหยุดมากกว่า
ไฟเหลืองก็ต้องระวัง เขามีขั้นตอนให้แล้วทำไมไม่ทำตามขั้นตอน ชอบลัด ชอบข้าม มันก็ต้องไปเจอปัญหาอย่างนี้
หลวงพ่อใช่ไหมถ้าขุดไปนะเดี๋ยวไปเจอตั้งแต่ได้ใบขับขี่มายังไง ถ้าได้ใบขับขี่มาถูกต้องแล้วมีการสอบได้ก่อนน่าจะดีมากเลย
เดี๋ยวนี้ขับขี่มัน มันไม่ได้ผ่านไปด้วย ระเบียบวางที่วางไว้ มันผ่านไปด้วยใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้าง ลำบาก
ครับอันนี้พอกลับไปก็เดี๋ยวจะมีเรื่องการทุจริตในแวดวงราชการเหมือนเดิมบอกครับอันนี้เมื่อกี้นี้ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะเข้าข่ายประมาทร่วมฮะมีอยู่เรื่องหนึ่งฮะเป็นประมาทร่วมฮะแล้วเป็นข่าวใหญ่มากเลยฮะ